พันเลยอืมเอามาขายเอาเลยไปเบ็ดอ่ะบอยังเน่ยเอามาเอาสิชื้อเพิ่ง่าเล่นเพิ่งพิมานะพะว่าเอาสิออกเมื่อเดี๋ยวี้มงหามงีมงหามงพ่อ Ừ. Ừ, lại gì nó Ủa, chỉ có phù đèn này Rồi, mấy ừ. anh ừ. cháy ăn phù thì ma phân đây thật đây rồi bạn được, chim mình bận này lẽ tôi cha tèo cái ບ່າວໃຫ້ຮູ້ນີ້ກ່ອນເພາະວ່າໄປອ່າເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍມາຕໍ່ກັນອີກລອກນາີນ້ອງເີມແກງແນດນາະະບາຍດີເດຫຼພັນເດນຈຸໄບอ่ะລອງຊິມເບິງີນອງ บะสิแเ่บบ่เนะเอ่าเอาเอปวดปวดปวดฮฮ่ให้ไชินดุกร้เบ่านี่นะ <ๆ S 2> โอ้ยผมเป็นตาชิได้กินแทกทานมันมอดเลยน<ด>ี่เต้าไหม,ไมไดีน่ะ ทางไอ้างเป็นกลังปับ๊บแป็นลมอยู่เนาะเพื่อให้มันเข้าที่เข้าทางพี่นอ้องอ้าก่อนเดินอากาบทักทายสบายดีเด้อเ <c oughs> นาคอแม่พี่น้องเอฟซี FC. ประสุควาสู่คนเนาะเพราะว่าอยู่ในนต่างประเทศก็ยินดีตอนหับกับสู่ซองอะไรคือเก่าพี่น้อง ใส่บร <disappoint automated. S 1> hmm, ิมีพักก hmm. ีตูอย่างบ่มีเอาพักกีตม่ใช่อืืมนอยังตัวนี้บร่ตอกบ่พันเดิขมันจลงได้ยินเลยก็เลยเอามาใช่ คือประกาศควงจังชั้นเหรอคือทำบริสัยอยมกะินได้กินอยู่บ่เนาะแกงเห็ดลองพัน,น <c oughs> ได้กินบ่ฮะไปเอาเยอนล่ละมาไปลอยลยล่ละน่ะย,น,ยนพื้นขึ้นไหมอีกแน่อลอยตบบู

nè cứ tham khoái sao. Ừ, ừ, à. Hm, Don chào hai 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 chào bò. Hm, tuấn đe dung mong. Si mong, ba kì tuấn đe chào เนี่ยหลุดมึงเพิ่อนว่านยังว่าเพื่อนบ้านได้คันคนจุพัยบุติดนี่เพิ่นว่าคน,าคนย่านผัววาเพิ่นบ้านนะน้งพันด้วยว่าคันแมนผู้ชายนีก่กะย่านย่านเมียบ่จุพัยบ่ติด<ะ>อืมลองเมึงสิติดบ่ให้โอกาสสองรอบหาใช่ได้รอบหนึ่งรอบนี่รอบรอบสุดท้ายอ่ารอบชามไปแล้เหนียวน่ะ เอาให้ติดเด้อรอบนี้ขนาดน,<า>นั <laughs> ้นเรียบร้อยบาทนี่แม่น,นด,ดีบาทอ่ารอบชีเด้รอบีแล้วบิดแล้วมันให้โอกาสไสามเทื่อเด้ออาอ่อ้ยแล้วบาอ่าอ่าน่า่า,า,า่่า่่า <laughs> อ้าเพนบอกว่าวคันผู้ใดจุไฟบติดนี่ย่านพัวพนแม่นบ่ะฮะนเวลาให้จะมาปอตีจะควาะ้วาลมหยุจะมีพนคุยยู่บ่เสมอฮะม,มีอยู่บ้านไหนอยู่ไกล ไแล้วอดุ้นเบิ่งบันอืมผูมพ้พุกผู้ว่าวก็เคยห้อยู่บ่บ่พัดผู<ม>้ว่าวก็ให้เลยเจ้าเลยเจ้าก็ย่านอยู่บ่บริยัตแมนบ่หาหนใับอีกแล้วเอาแล้วออืม อันนั้นแล้วเขาเอิ้นมาญาติ <c ười> ขันค้นมาญาตน,น่ะคือเขาเทียงเลยแต่งเงียบเงียบอืมวเนนี้กินหรอคือเงงมื่อไม่ได้กินดนนอกจะจีดดึ๊กแสงนองดันเดีดวยวทั้งนองดีโจมแล้วก็มาขึ้นเลย,ยอืมหุ่นจนเหือแต่เหือแต่นีน่เนาะโอ้ย អឺទៅតាមលេណែអឺតាយបាទខ្ញុំយកគួខែវអឺអូ៎ស្ួយមិនមានយ៉ាងនឹងមិនណៃដែរអឺអឺມັນមិនเกี่ยวណា Nào bớt hay bớt miyang mặt chút hai chị tít bóng à. chút lâu bự chút bự lâu bự chút bự đi ăn ku mát này chút lâu bự chút bự chút bự chút ัวมาหิวเข่าเองแห้งนี่ชิดได้ตีกันย้อนแล้วพันเลยเนะี่ยเนี่ยตีกันตีหิวเลยเห็ดประทันใจหิวแหง้งอยู่ยังบ่เห็ดใบนี่หแหละตานนี้จุไปย,ยังบ่ได้อยออลมกับมาบา่ ียบร้อยแน่แน่ป้าเป้าเป้าเอ้ามันกะนุกนะฮะอืมจูดเอาเต๋เละบทั้งนองอจ้บุมียางนยางรถเก่าบ่เต่ไม่ต้องพนัจะใช้แบบนั้นเลย

แน่ใจบ<น> <c oughs> อกจนสมาร์ทคอใช่พี่น้องไห <c oughs> เอาเอาไว้ใช่ว่าบอกว่าสีดับอีกอยู่บยไดืมขันบนาดรอบนี้ห้แล้วเด้อฉไดไปคออันจะที่จะทางคือประตูน,นั่นดับเรียบร้อย chọn cưng nan chọn bít nè mà nó chọn chọn cho bơm chọn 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 thà vương đó khỏi chụt bạn nâng đó khỏi đó chạy cho tiền đó ra hai chạy bấm gì là thằng không ừ, người thằng ai mà vừa vậy ăn thua thằng một tít chưa chưa là cả uh. <laughs> oh. ma bạn hả uh. bó bạn khỏi cái dàn mía chắc khỏi, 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 khỏi. dạ con dạ tông á nhớ thơm nhớ Dạ nhớ thơm nhớ hàn tít mày đã hàn hết mờ bạn đi ô cho <laughs> จนเหืออแตกออกพี่น้องเลยอ๋อจนใช้ชิยานพวดท้อืมดยานาเก่งใจเนาะคือบา่อแบยแม่นดีป่อแม่นความพันวาดีไปจากเนาะออเนาะฮะ ้องคันจูดเป็นไทรเทื่อนะ่ะค่อยมาจูดบาทเดียวติดเลยนะจูดทำลงจูดเลยสิขึ้นขึบน,นนั่นแล้วก็ดับอืม <laughs> ขี่ข่อยกันสิรับอีกเลยฮะจะว่ามันสิรับด้วยสิไปต่อไปต่อไปต่อบอ úi, mình siết lắp nấm treo này này, khỏi vậy. Mình siết lấp. Ừ. Đúng. Đúng. Đấy. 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 พอข่อยมาท่วงจุยามบัดใดก็ดับจุดใช้เธอเดียนแล้วก็ใช้แล้วก็ติดเลยบัดบัดข่อยมาท่วงนวด,ดมีแต่มอดก็มอด <laughs> ม,ม,มันจะเกินแบบนี้แหละเกินนี้รลดับอีกลบตาใหญ่แสงก็มางเวทตาเกิดอืม <laughs> เล็ดรับและวบาทนี่ถิมลงเลยเลยนับบ่อีย็บร้อยเข้าไปคงถิ่มลงเลย,ลบบย,ลยลเลยมันกับยูญคือกันแหละอันนี้กว,วอัมนมนเ้กอมีบันชวนอีกเจ้าไปถิ่มแทมก็รับเลย mười oh, em chơi được nó con thịt tít là với thịt mày hay rồi đấy chia bớt lấy bạn chia bớt lấy bao nhiêu bao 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 เขาบอกเขาไม่ได้กินดอกแกงเห็ดมั้งนี่ว่าไม่ได้กินไม่ได้กินแล้วมันหมดหมติดจิกเถื่อนี่นับอ,อ,อีกนี่น <c oughs> ะัเสี่อาใช่อีกนะอย่าใช่มัน <c oughs> เห็นใหม่ไปเรื่อยๆนี่ <c oughs> ว่าใจมันดับเฮ้ยใจะจะไปใช้อันนะ่ะอันใช้เอานี่ใช้ <c oughs> nhỏ <laughs> quá Ủa Ủa tốt kìa vậy kến hết chụp hay em có vô đây nè Ôi Nó <laughs> Phần chụp hay một tiết giàn phú phần à Hạ mất càng khỏi hết bò ở đây dư tít để đánh vào một hệ là có cụt giật gắn để ơi chạy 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 chạy

ฮแล้วอ้แล้ว่าฮ่า่า่่าฮ่่ใฮ่าฮ่าไ่าฮ่าฮ่าฮาฮ่่อฮเ่าฮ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 ่่าฮ่าฮ่า่่่า ท okay. well, okay. right? ั้งอ้ายเพิ่นขึ้นแป้นด้มเลยเนาะอุ้อายุพูดีอะไรพี่นเนาเลยเพือนเนโอ้แน่นอนเลยนาะเได้นากนะาเอะ้เป่ากระทาใช่หรืว่าพัน ว่ได้เน่อเพียวือเป็นน้ำข่อยยูบ่เอาเแกงแก้บัดนี้ซะเดี๋ยวเบิ่งง่ายเพิ่อนใส่แป้นดมก่อนทำพเอา่อยยิงลุดเด้อแม่นะมันสิติดแิ้วบ่ คอยอ,อ,อยู่นะเจ้ากดด <ม S 2> ันเอาฮ่าฮ่าะ่าฮ่าฮ่าลายขาาดนี้ได้บ่สิกแกงใา,า้น้่าฮาฮ่<อ>า่้ฮ่าฮ่า่่าฮ่่า้า่่่ แน่บป่คือจังว่าเพื่อนแกงเฮ็ดเพื่อนใทรหน่ำมาไ,ได้ลายนะห <c oughs> น่ำเฮ็ดมันสิออกกินเพื่นอนแกงกูได้เอาก็เฮ็ดตามฉุดจะได้เฮ็ดตามฉุดจะได้ขเขาเบ้าซ <c oughs> ื้อผู้เหน่งหน่ำเพป็นชายเทสามเท้ายังมัววดอยว้ยพ,พันเลย เอานะแม่เห right ็ดมันตกลงนี่ผูสองสามดอกผูแม่นว่าไอ้เพื่อนแกงเห็ดนี่เพื่อนใส่น้ำมุดได้หลายแล้วเนาะเราละหมักสุดน้ำบ่ จางเป็น,<ห>นจะใสแ <จน S 1> ป้นลบเ <จน S 1> ลบเออเนาะผู้ไพ่จนชิใหม่เฮือนน่ะบาดอนี่ไปกระดูงแค่น้องคนชิใหม่เฮือนเนี่ยชิใหม่เฮือนเนี่ยได้โยเฮ็ดเฮือนยังบปท่านได้อาทั้งนี้ใหม่แลยเนาะช่วยด้วย

บัดดุกกระดุกโทษเนาะเพิ่นติดเก่บัดบัตสนาเพิ่น์นเฮ้ยชมนี่ไม่ใช่ว่าชมตามนะแม่นี่จะกลัวไปเยอะนี่พูด กคกจะไปในค่างหนึ่งเนาะเดี๋ยวถาเบิ่งเพลนแกงซุกก่อนพี่น้องเลยน้ำมันหาโคกพ่อเลยเนาะวันนี้เนาะแตะแม่เน่อันโคกวันนี้แตกไปในเพื่องหนึ่งแม่นเจ้าบ่เหตแตะไป

kịp luôn này hết này ai hiệp tí kaputit kaputit cái bút tít kaputit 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 โย่ตามต่อไปมันก็จะแตกกนแล้ห็ดหรืออันนออเกียวกันนั้นฮึมันมีพริกดิบตามัพริกดิบใส่ในหอมแกงเห็ดอึม เฮ้ยหูน้ำเจาจะเป็นคนเห็ดข่อยูยุ่งเจ้าบ่ตอนนี้แจกรสชาสิเป็นได้ไเพื่อมาเห็ดไอแกงนี่เพื่อนะแม่บอกหานขู่้บางคำก็่าข่อยฮู้บางคำกว่กับบฮู้ตามะรงอืมอืมข่อยเห็ดกินเพียวข่อยวันอันนั้นนะเผื่อมาได้ เจ้าฮู้อะไรเนอะปซลาเราทั่งเนาะกัวางค้ำกับฮู้วางค้ำกับผู้ฮู้แต่ว่าคันเจ้าดาคอยนี่คอยฮู้แล้วนะคันดาเนี่ยเจ้าอย่าดาคอยได้คอยฮู้ได้ไฮ้เดี๋ยวจะดาเราไปได้ผิดยังเงบ้างยัน่าแล้ว ชุกแล้วยังจะดื่มใช่ยัยังยังยังยักอนตุ้่ามอามยะมคอยเพิ่มมาคอยเฮ็ดพอดีคอยไม่ได้ดื่มแน่นี่นะเพิ่มาได้เยด้ไดอยูคอยตอนนี้เพิ่มมาเหาเอาได้ตัวนี้นีน้องเอ้โอ้นีน้องเอ้ เพิ่นเอาแนวมาขายเลยขายกระปูว่านะโปูกระปูที่เพิ่นช่างไว้เห็นบ่เพิ่นเอาชื่อบดอ่ะบ่คอยระว่าสิลงมาชื่อเยอะจักพันในบดนี่นะช่องเชนชองเชนบดเด็ดในบดอ่ะบ่ยังเยอะอยู่เพื่อนยังอยู่มาขายข่อยหนึ่งกว่ายังไงก็มาขาย เพิ่นยังว่าทันเมืออม่อกับคนนึงเมือออม่อ,อแ,แล้วกับคนนึงเบิดนี่ซองแซนตัวนี้แซนนึงตัวนี้แซนนึงแล้วจะมาเบิดนี่เนี่ยซองแซนเนาะเอามาขายเอาเลยไปะเบิดแล้ว <c oughs> บ่ยังยังเน่ยเอามาเอาชีชื้อเพิ่นยังว่าทันเมือ่อเพิ่งไปได้เพิ่นสีมานะเพราะว่าเอาชีออกเมื่อแต่เด้มนะชีมงห่ามง,มงชีมงห่ามงพ่อ

ไปชื่อเหรอเจ้าว่าน่าจะเป็นบาตูนกับบ่าเงาวเราว่าเพิ่นชื่อแล้วหรอเพิ่นให้มาฝากไว้อยู่นี้หรอที่ว่าบาตูนช่างวานนี่ได้นี่นะเพราะว่ากินหมู่บ้านนี่แซ่บเลยดิเจ้าบริจิตเนาะหวานโหผักอันนีลุงไงมันกันใช่ไดโดยสบายดีสิไปเช่นไปที่เก่าแล้วโอ้ถ่านหนึ่งกว่าโอ,โอ้ไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวดิอไปสิไป เดี๋ยวรอเพิ่นมาก่อนจังหน่อยหนึ่งพี่น้องเลยอ่าว่ามีบอเนาะชุกแล้วปะหายสีมือน้องพันม,มีแต่น้ำขนาดใช้เทถิ่มสามเทื่อ้นี่เ <c oughs> ด้อซีมึงกันเด้อขู่หอนเนี่ยจับดู ช่งใชจืดก้อเกยแต่เบูมีเฮ็ดเบื่อปะบูมี่เาแชทไม่ได้เพชรเพชรเปืได้วานเป็นนวหรือพอดีหรือเข้มแ่บอยู่แต่เพชร เคยมากินเผ็ดเด้อจำอะไรกูเพ็ดเนาะแช่ยู่ชิมีบั๋นหนึ่งมาเละก็ต้องเคยชาเตี่ยวป่ะก็จะเลิศนะเบาเหฮุ่นี่กวเฮาว่าฝ่ายมา่เคยกินเผ็ดกินกับเคสนช่วงใจชี้ให้เบืองก้อนนี่ก็จะกินเผ็ดน่าจะกินเผ ไปแหลกไปได้ใช่บ่ะถังเมตุคลังอ๋อเมตุคนไม่ได้กินอืมโอเคอืมครับพี่น้องครับโอเคสป้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ล้ำลาเด้อพี่น้องเออในซีมแล้วสีมือน้องพันพี่น้องเลยกินรถจัดเนาะเพิ่นเพชรขนาดน้าจนแดงพี่น้องเลยไปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อ